เมื่อพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการอภิปรายร่างแก้ไขของรัฐธรรมนูญมักจะเกิดความคิดผิดหวังและความเสียใจในบางกลุ่มคนวันนี้เราจะพูดถึงการอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในวันนี้และความคิดเห็นของฝ่ายค้านในเรื่องนี้ นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคประชาชนมีความคิดเห็นว่าพรรคประชาชนได้เตรียมผู้อภิปรายพร้อมมากกว่า 20 คนเพื่ออภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ซึ่งมีการแบ่งหมวดอภิปรายไว้ให้ครบทุกหมวด การอภิปรายนี้เป็นเรื่องรัฐธรรมนูญหมวด1เศษ5ส่วน1ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่จะนำไปสู่การทำรัฐธรรมนูญใหม่พรรคประชาชนได้เตรียมเนื้อหาที่มีความสำคัญและเข้มข้นจึงไม่ใช่แค่การแก้ไขปัญหาการเมืองแต่ยังเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาปากท้องและคุณภาพชีวิตของประชาชน เมื่อถามถึงผู้อภิปรายที่น่าจับตาผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าเตรียมเนื้อหามาค่อนข้างเข้มข้น พรรคประชาชนได้เตรียมเนื้อหาที่คอยแก้ปัญหาใกล้ตัวการกระจายอำนาจ และการถ่วงดุลตรวจสอบเพื่อให้กลไกศาลและองค์กรอิสระไม่ถูกใช้เป็นอาวุธในการทำลายทางการเมือง ฝั่งรัฐบาลและสวได้ยืนยันว่าต้องไม่แตะหมวด1หมวด2พรรคประชาชนมีจุดยืนอย่างไรผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี 2560 ล็อกไว้แล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นร่างของพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ พรรคเพื่อไทยกังวลว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนจะตกร่างของพรรคเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่า ต้องดูการอภิปรายแต่ละส่วนให้เหตุผลอย่างไรทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยและสวบางส่วนมีแนวโน้มจะรับทุกร่างที่สำคัญคือจะทำอย่างไรให้ผู้ยกร่างมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด เมื่อถามว่าหากใช้ร่างของพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลักจะมีข้อครหาหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่า วิเคราะห์กันได้ว่าร่างของพรรคภูมิใจไทยมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยหน่อย แต่ไม่ว่าร่างของใครจะเป็นร่างหลัก ก็ยังสามารถผลักดันในชั้นกรรมาธิการได้เมื่อคำนวณสัดส่วนของกรรมาธิการแล้วความสมดุลหากผ่านชั้นกรรมาธิการแล้วเป็นร่างที่พรรคประชาชนไม่สามารถยอมรับได้พรรคประชาชนก็ไม่สามารถลงมติรับร่างในวาระที่3ได้ เมื่อถามว่าฝั่งสวจะถูกมองว่าเป็นการตีกินผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าไม่ได้ห่วงว่าเป็นการตีกิน เพราะในสัดส่วนของกรรมาธิการไม่มีใครสามารถตีกินได้ เมื่อถามว่าสวส่งสัญญาณโหกลับทั้ง3ร่างมองว่าเป็นเพราะอะไรผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่า ต้องดูว่ามีใครสามารถเข้าไปพูดคุยได้หรือไม่ เพราะเป็นหน้าที่ของทุกพรรคที่ต้องพูดคุยกับสมาชิกรัฐสภาทุกฝ่าย แต่หนึ่งในนั้นคือคนที่อยู่ในหมวดคือนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเชื่อว่าการจะทำให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านทั้ง3วาระ นายอนุทินก็เป็นส่วนสำคัญที่ไปทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วน เมื่อถามว่าหมายความว่าสวโหวตให้เพราะสนับสนุนนายอนุทินผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าไปพูดแบบนั้นอาจจะขัดหลักการทุกคนประเมินเอาดีกว่าพรรคภูมิใจไทยก็คงยอมรับในที่สาธารณะไม่ได้ เมื่อถามว่านายอนุทินมีผลหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าต้องไปประเมินเอา แต่เชื่อว่าประชาชนเล็งเห็นได้ว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่โหวต ให้นายอนุทินทำให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างมีนัยสำคัญจาก2 ปีที่ผ่านมาไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย เมื่อถามว่ามองว่ามีการล็อกสเปคการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าสัดส่วนของกรรมาธิการไม่มีใครสามารถกินรวบได้ ดังนั้นจะกินรวบหรือไม่ขอให้ดูการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ เมื่อถามว่ากฎหมายประชามติฉบับใหม่ ยังไม่ประกาศใช้หากต้องเดินหน้าทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประเมินว่าจะส่งผลอะไรหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่าประเมินว่าร่างประชามติจะประกาศใช้ทันกระบวนการส่งร่างรัฐธรรมนูญให้คณะรัฐมนตรี อนุมัติการทำประชามติต้องรอดูว่าปรเรือบใบไม้ประชามติจะประกาศใช้เมื่อไหร่เพื่อไม่ให้มีข้อขัดข้องทางกฎหมาย เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยยืนยันจะใช้ร่างของพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลักผู้นำฝ่ายค้านกล่าวว่า พรรคประชาชนยืนยันว่าจะใช้ร่างของเราเป็นร่างหลัก ซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกพรรคจะเสนอร่างของตัวเองเป็นร่างหลักแต่อยู่ที่ผลการลงมติ และในส่วนของวิปก็ต้องมีการพูดคุยเจรจากัน ท้ายที่สุดหากหาจุดลงตัวกันไม่ได้ก็ต้องดูที่ผลการลงมติ เมื่อถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระแรกแล้วต้องรอจนถึงวาระที่3จะทำให้เกิดช่องว่างของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลหรือไม่ผู้นำฝ่ายค้านยืนยันว่าจะไม่หยุดทำหน้าที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านในระหว่างนี้ถ้าเราเห็นว่ามีการดำเนินการอย่างหนึ่งหนึ่งอย่างใดของรัฐบาลที่อาจทำให้ประเทศเสียหาย โดยที่ไม่สามารถเรียกคืนความเสียหายเหล่านั้น